การโจมตีแบบ main กับการโจมตีแบบ sup นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างได้นะครับเมื่อเรากด ulti เนี่ยถือว่าเป็น ability ที่ใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆนะครับ ability นี้นะเพราะว่ามันสามารถเดินลุยบ่อพวกบ่อไฟบ่อ น้ำแข็งบ่อพิษบ่ออันนี้ก็จะเป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคือ skill เพิ่ม damage เพิ่มเติมให้กับศัตรูที่ติดเผาไหม้นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของตู้วนนะแล้วก็เป็นตู้วนที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือตู้วนของเหล่าควินซี่นะซึ่งเป็นตู้ Slither Summon นะครับมีแคนดิสแอดคินแล้วก็แบมเบียต้าเป็นสามตัวละครหน้าตู้นะครับโดยตู้นี้เนี่ยมาวันที่ สิบสาม นะครับเวลาบ่ายสองก็สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบ นะเวลาบ่ายโมงห้าสิบเก้านะครับถือเป็นตู้ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าตัวละครหน้าตู้ทั้งสามตัวเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งสามตัวเลยนะครับถึงแม้ว่าแอสคินเนี่ยอาจจะตก tier ของ พี วี พี ไปแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าถามว่ามันน่าสะสมนะผมว่ามันก็ค่อนข้างจะน่าสะสมนะสามตัวละครนี้นะครับโอเคมาดูที่ทางด้านของ rate การออกแล้วกันนะ rate การออกเนี่ยเป็นในตู้ สี่จุดห้า นะครับแล้วก็นอกตู้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขอย้ำอีกทีนะว่านอกตู้เนี่ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใครจะกดก็อยากให้ระวังตรงนี้ดีๆนะครับอ่าส่วน step การันตีเนี่ยมีมาให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า step นะครับคือ step ที่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับเป็น step การันตี ห้า ดาวให้เรานั่นเองนะครับแต่ก็ยังมีนอก rate อยู่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตู้ที่มีให้เราให้เรากดทั้งหมด ยี่สิบหก step นะครับใครจะกดก็ ตามนี้เลยนะบริหารเพจได้ตามนี้เลยครับคือ ยี่สิบหก step ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับตู้นี้นะแล้วก็ค่อนข้างจะดีที่มันมี spoil ตู้กลางเดือนมาให้เราดูก่อนนะว่าเป็นตู้พรีเมียมธรรมดานะครับทำให้เราค่อนข้างจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะว่าจะกดตู้นี้ดีหรือว่าจะเอาเพชรที่เราเก็บไว้เนี่ยกดตู้กลางเดือนดีนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ข้อมูลของตัวละครในตู้ทั้งหมดกันก่อนแล้วกันนะว่าตัวละครในตู้ทั้งหมดเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ห่างหายจากเกมไปอาจจะพอสมควรนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่ทราบถึงข้อมูลของตัวละครเหล่านี้นะครับผมก็เลยขออนุญาตเอาข้อมูลตัวละครเหล่านี้เนี่ยตัวละครหลังตู้ทั้งหมดเดี๋ยวมาอธิบายแบบละเอียดให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับโอเคครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกนะตัวแรกเนี่ยคือน้องยาจิรุนะครับผมยาจิรุเนี่ยเป็นยาจิรุในร่างพันปีนะแล้วก็เป็นตัวละครเผ่ายมทูตนะครับผมตัวละครสีแดงนะครับ killer เนี่ยคือเอสปาด้าแล้วก็เป็นตัวละครสายตี skill นะค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับถือว่าไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับสำหรับในยุคนี้นะส่วน skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีนะคือการลด cooldown ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นการลด cooldown ที่เยอะที่สุดแล้วนะครับ ส่วนรูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมตัวละครตีใกล้นะแล้วก็ไม่มีการโจมตีไหนเลยนะครับที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ Ability ก็เป็นประมาณนี้เลยนะผมเป็นการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมีการเพิ่ม long reach มาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเป็นการเพิ่มขอบเขตการโจมตีธรรมดานะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ Bombardment นะครับผมบวกหนึ่งหรือว่าการเพิ่มฮิตท่าไม้ตายนั่นเองนะแล้วก็มีทางด้านของการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงนะครับหลังจากที่เรากดท่าไม้ตายนะ Sprinter บวกหนึ่งด้วยนะครับก็ถือเป็น ability ที่ จะว่าไงดีอ่ะมันค่อนข้างจะขัดขัดกันอยู่บ้างนะครับทั้ง long reach ที่น่าจะเป็น ability ของตัวละครในการตีธรรมดามากกว่านะครับทั้งที่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครสายตี skill นะครับแล้วก็ ability อาจจะไม่สุดมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะนะครับส่วนใน arena เนี่ยตัวละครตัวนี้เมื่อถึงเวลห้าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill นะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เวลสิบเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Arena Trait มีสองอย่างด้วยกันคือการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่าพลังโกดวิญญาณนะครับบวก สี่สิบห้า นะครับ โอเคตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครสำหรับ Guild Quest ในสัปดาห์เอสปาดาแหละนะเพราะว่าผมค่อนข้างจะใช้ประโยชน์น้องในสัปดาห์ที่เป็นกิลสัปดาห์ Guild Quest ที่เป็นเอสปาดาซะมากกว่านะครับไม่แนะนำให้เอามาลงตัว พี วี อี ธรรมดานะครับเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะนะครับใครที่ได้ไปก็แนะนำว่าให้เอาไปลง Guild Quest หรือว่าปั้นทำเพชรก็พอนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะหรือว่าจะเก็บสะสมก็ได้นะครับเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่ารักมากๆเลยนะครับน้องยาจิรุเนี่ยนะครับอ่าเป็นประมาณนี้นะครับใครที่รออยู่เนี่ยก็สามารถกดหากันได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีแล้วเนี่ยหรือว่าใครที่มากดตู้นี้แล้วได้น้องเนี่ยผมคิดว่าคนที่กดตู้นี้อาจจะได้น้องเยอะก็ได้นะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าควรจะเฝ้าระวังนะครับอาจจะมาเยอะก็ได้นะตัวละครตัวนี้นะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับน้องยาจิรุนะโอเคครับผมตัวต่อมาก็ถึงคิวของป่าเคนนะหรือว่าเคนปาจินะครับผมเป็นตัวละครเผ่ายมทูตหัวหน้าหน่วยนะแล้วก็เป็นตัวละครสีส้มสายตี skill นะครับเป็นตัวละครเคนปาจิไม่กี่ตัวนะที่เป็นสายตี skill นะครับค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบห้านะอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเก่านะก็เป็นตัวละครเซตพันปีที่อยู่ออกมาในเป็นช่วงของเซตตัวละครแรกๆเลยนะของตัวละครเซตพันปีนะครับก็อาจจะเก่าสักหน่อยนึงนะนะครับผม killer คืออารันคานะครับ skill link ก็เป็น skill link ที่ถามว่าใช้ได้ไหมผมว่าก็ใช้ได้นะแต่อาจจะใช้ยากหน่อยนะคือการเพิ่มพลังโจมตี skill ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ก็ถือว่าเป็น skill link ที่ถามว่าใช้ประโยชน์ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับถ้าเกิดคุณมีตัวละครลิงที่มี skill link นี้เหมือนกันนะก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยตีแรงไอ้ตี skill แรงมากขึ้นนะครับแต่ก็ข้อเสียคือ cooldown อาจจะลดนานหน่อยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ส่วนทางด้านของรูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ามันมีมีการโจมตีแบบ main กับการโจมตีแบบ sup นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างได้นะครับเมื่อเรากด ulti เนี่ยตัวเคนปาจิเนี่ยมันจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างบังไคแบบยักษ์แดงนะครับเป็นตัวละครอ่าเป็นร่างที่อยู่ในภาคพันปีที่ เป็นร่างยักษ์ที่เป็นตัวละครสีแดงอ่ะเออเหมือนจะเป็นตอนที่สู้กับทางด้านของอ่า เจอหลาดหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นช่วงที่สู้กับเจอหลาดแล้วเคนปาจิกลายเป็นร่างสีแดงนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะอ่าเมื่อกด ulti ก็จะเปลี่ยนร่างเป็นร่างนั้นนะครับนะผมไม่ชัวร์ว่ากี่วินะนะครับที่เป็นร่างนั้นนะครับแล้วก็ เอฟเฟกของ skill เปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะผมไม่มีตัวละครตัวนี้นะครับแต่แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีลูกเล่นแล้วกันนะนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะเท่นะครับตัวละครตัวนี้นะส่วน ability ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเป็น ability ที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับก็คือการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มพลังโจมตี skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ulti แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี long reach มาให้ด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ มีเพิ่มพิษการโจมตี skill มาให้บวกหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ติดชะงักมาให้นะครับนะก็ถือเป็น ability ที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับก็ ก็รออัพดาวแดงนะครับตัวละครตัวนี้นะเราเราอัพดาวแดงก็หวังว่าอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะส่วนใน arena นะครับตัวละครตัวนี้เมื่อถึงเวลห้าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวกสิบนะครับเวลสิบจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วน arena trait มีสองอย่างคือการลด cooldown เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่าพลังกดดันวิญญาณนะครับบวกสี่สิบห้านั่นเองนะครับ โอเคเคนปันจิก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสะสมนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่รอคอยการทำดาวแดงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำดาวแดงมาเนี่ยผมว่ามันอาจจะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเก่งขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยนะนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับใครที่ ยังขาดตัวละครตัวนี้อยู่เนี่ย อาจจะกดหาก็ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเท่นะนะครับเป็นเคนปาจิในร่างยักษ์แดงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับตัวต่อมาคือยาจิรุนะครับเห็นชื่อเขียนว่ายาจิรุเนี่ยแต่จริงๆมันคือป้าโอโนฮานะนะก็เป็นป้าในร่างบังไคนะครับนะอ่าเป็นป้าในร่างบังไคนะเป็นเผ่ายมทูตหัวหน้าหน่วยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครสีม่วงสายตีธรรมดานะครับค่าพลังตีธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบหกนะครับแล้วก็ killer คือหัวหน้าหน่วยซึ่งแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร พี วี พี นะครับอ่า skill link คือการถึกขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมตัวละครตีใกล้แล้วก็ skill ที่สองเป็น skill heal เลือดด้วยนะครับ skill ulti ก็ heal เลือดเช่นกันนะแล้วก็มีโอกาสให้ศัตรูเนี่ยตายทันทีนะครับแค่มีโอกาสนะนะครับอ่าแล้วก็ ability นะครับผมเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึกขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีทางด้านของการเพิ่มขอบเขตการโจมตีธรรมดานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีเพิ่มพิษการโจมตีธรรมดาบวกหนึ่งแล้วก็ Splinter บวกหนึ่งนะครับไม่ติดชะงักแล้วก็ skill heal เลือดมาให้ด้วยนะครับใน arena นะครับตัวละครตัวนี้เมื่อถึงห้าจะเป็นการเพิ่ม Healing Effect นะครับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเวลสิบจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดานะครับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ arena trait มีสองอย่างด้วยกันคือการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดานะครับบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บวกค่าพลังโจมตีธรรมดานะครับบวก เก้าสิบ นะครับป้าโนฮานะก็เป็นตัวละคร พี วี พี ที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับใครที่ได้ไปก็ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน rank ประมาณ สิบถึงห้าเนี่ยผมว่ายังพอใช้ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินกว่านั้นไปแล้วเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะใช้ยากแล้วนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้เบิกเนตรเป็น ห้าทับห้า นะก็เป็นตัวละครที่เก่านะครับใครได้ไปก็ตามที่ผมบอกไปนะถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่แล้วได้ไปเนี่ยก็อาจจะพอใช้ไต่ rank ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินแบบ rank ประมาณหกถึงถึงสี่ถึงหกถึงหนึ่งแล้วเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับตัวละครตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเก่านะ ก็แนะนำว่าให้เอาไปปั้นทำเพชรก็พอนะครับตัวละครตัวนี้แล้วก็รอวันอัพขึ้นดาวแดงนะก็อาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะครับสับป้านุฮนะในร่างนี้นะครับโอเคมาต่อที่เซตตัวละครเซตต่อมานะครับคือเซตมายุรินะครับผมเนมุแล้วก็ทางด้านของโทชิโร่นะก็ขอเริ่มที่มายุรินะครับมายุริก็จะเป็นร่างพันปีเช่นกันนะครับผมเป็นเผ่ายมทูตหัวหน้าหน่วยนะเป็นตัวละครสีม่วงนะครับผมสายตี skill นะค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นเซตตัวละครที่ห่างกันพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเซตตัวละครสามตัวละครที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ค่าพลังค่อนข้างจะดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับนะส่วนคิลเลอร์ก็เป็นหัวหน้าอ่าขออภัยครับคิลเลอร์เนี่ยเป็นยมทูตนะส่วน skill link คือลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับรูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นการโจมตีเป็นตัวละครตีใกล้นะครับแล้วก็การโจมตีทุกการโจมตีเนี่ยมีโอกาสทั้งซูเนี่ยติดไฟช็อตนะครับแล้วก็ ulti เนี่ยติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนเซต ability ก็จะเป็นเซตพื้นฐานแบบพื้นฐานพื้นฐานเลยนะครับคือเซตยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบนะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มพลังโจมตี skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ถ้าไม้ตายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่พิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถกันได้ทุกสถานะนะครับก็ถือว่าเป็น ability ที่ใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆนะครับ ability นี้นะเพราะว่ามันสามารถเดินลุยบ่อพวกบ่อไฟบ่อ น้ำแข็งบ่อพิษบ่อคำสาปบ่อต่างๆเนี่ยสามารถเดินผ่านได้หมดเลยนะไม่ติดแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต่อมาคือการเพิ่มพลังไอ้ขอไปครับเพิ่มฮิตการโจมตี skill นะครับบวกหนึ่งแล้วก็เวลาในการติดไฟช็อตเนี่ยห้าวินาทีนะครับแล้วก็ต่อมาคือการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงนะครับหลังจากที่เรากด ulti นะก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวละครนะครับที่ ulti เนี่ยลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงด้วยนะครับต่อมาคือ Splinter บวกสองนะครับก็อย่างที่เราทราบไปแล้วว่าในเรื่องเนี่ยตัวละครมายูริเนี่ยมันเลียนแบบไอตัว skill เอ่อของควินซี่ได้นะไม่ไม่ชัวร์ว่าอะไรนะครับที่มันจะมีแสงตรงเท้าเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเอ่อผมไม่ชัวร์ฮะผมกลัวผมพูดไปแล้วมันผิดแล้วมันจะเป็น fact หรือว่าข้อมูลที่ผิดๆนะครับผมเลยขอไม่พูดแล้วกันแต่ว่ามันเป็น skill ที่ตัวมายูริเนี่ยมันคิดค้นขึ้นมาหรือว่าเลียนแบบจากควินซี่นะครับก็ก็ค่อนข้างจะกวนตีนพอสมควรนะนะครับก็ต่อมานะครับใน arena ในตัวละครตัวนี้ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตี skill นะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงเวลห้านะครับแล้วก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงเวลสิบนะครับส่วน arena เพจมีสองอย่างคือการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่าพลังโฟกัส สามสิบ นะครับโอเคมายูริก็เป็นประมาณนี้นะผม เอ่อค่อนข้างจะอยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เท่นะแล้วก็ตอนที่ผมอ่านมังงะเนี่ยผมค่อนข้างจะเชียร์มากเลยนะครับเพราะว่าในมังงะมันก็สู้กับเพอร์นิด้าใช่ไหมแล้วก็ค่อนข้างจะตึงพอสมควรนะครับสำหรับมายุรินะถ้าไม่ได้เนหรือว่าเนอูช่วยไว้เนี่ยก็อาจจะไม่รอดก็ได้นะครับส่วนเรื่องของ ability เนี่ยมันเป็น ability ที่เอ่อเริ่มดูดีขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่ามากแล้วนะแต่ก็ไม่ได้สู้ตัวละครใหม่ๆได้ขนาดนะครับแต่ว่ามันก็เป็น ability ที่ พอเล่นได้นะครับสำหรับ ability เซตนี้นะปั้นสักหน่อยหนึ่งก็ก็เอาลงดันได้สบายๆแล้วนะครับส่วนเรื่องของ gameplay เนี่ยอาจจะไม่สุดนะครับ gameplay ผมย้ำว่าอาจจะไม่สุดนะแต่ว่าเรื่องของ ability เนี่ยผมว่ามันมันดีมากๆเลยนะเพราะว่ามันมีการกันทุกสถานะมาให้ด้วยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มี Splinter มาให้บวกสองด้วยก็ค่อนข้างจะพิเศษนะครับตัวละครตัวนี้ผมก็ค่อนข้างจะอยากได้นะแล้วก็ผมก็ชั่งใจอยู่ว่าจะมากดตู้นี้หรือว่ากดตู้กลางเดือนดีนะครับเพราะว่าผมอยากได้มายุริมากเลยนะครับแต่ว่ากลางเดือนก็มีก็มีทางของเบคุยะนะก็ไม่แน่ใจว่าเบคุยะเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวละคร กลางเดือนในครั้งนี้นะครับว่าจะเก่งขนาดไหนนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นเนี่ยผมอาจจะเอาเพชรมาลงกับตู้นี้ก็ได้นะครับโอเคมายุริก็เป็นประมาณนี้นะครับโอเคครับผมตัวละครตัวต่อมาคือโทชิโร่นะก็จะเป็นโทชิโร่ใน ภาคของควินซี่นะครับแล้วก็เป็นโทชิโร่ในร่างซอมบี้นะอ่าเป็นตัวละครเผ่ายมทูตหัวหน้าหน่วยนะครับผมแล้วก็ตัวละครสีส้มนะครับสายตี skill ค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะ killer คืออารันคานะครับ skill link คือลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะรูปแบบการโจมตีเนี่ยจะพิเศษกว่าตัวละครตัวอื่นหน่อยๆนะครับเพราะว่าการโจมตีทุกการโจมตีนะครับผมยกเว้นการโจมตีที่สองนะจะมีโอกาสให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งนะครับแต่ว่าการโจมตีที่สองเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นคำสาปแทนนะครับอ่ะตัวละครตัวนี้นะส่วน ulti เนี่ยติดแช่แข็งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ability ก็เป็นเซตพื้นฐานเช่นกันนะครับคือเป็นเซตยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ulti แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาก็เป็นการมีการเพิ่มขอบเขตการโจมตีธรรมดานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็บวกฮิตการโจมตี skill บวกหนึ่งนะครับแล้วก็ เวลาในการติดแช่แข็งกับอ่อนแรงเนี่ยห้าวินาทีนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ต่อมาคือ Splinter บวกหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ติดชะงักมาให้ด้วยนะครับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะพิเศษหน่อยๆแล้วกันนะสำหรับ skill นี้นะครับ ส่วนใน arena นะครับเมื่อถึงเวลาจะเป็นการกันแช่แข็งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เวลสี่เป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ arena trait มีสองอย่างคือการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่าพลังกดวิญญาณนะครับบวก เก้าสิบ นะโทชิโร่ในร่างซอมบี้นะครับก็จะเป็นโตโทชิโร่ที่ ถือว่าดูดีอยู่นะอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็เป็นตัวละครที่ใช้ประโยชน์ได้นะครับอ่าเป็นตัวละครสีส้มคิวอารันคาที่ถือว่า อ่าพอใช้ได้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าโทชิโร่เนี่ยจะว่าไปมันค่อนข้างจะเป็นลูกรักของเคแลบเลยนะ เพราะว่าออกมากี่ร่างกี่ร่างเนี่ยมันก็ดีหมดเลยนะครับนะ <laughs> รวมถึงร่างนี้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า visual อาจจะดูน่ากลัวไปสักหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตัวละครตัวนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่า skill ที่ สามเนี่ยมันจะไม่ใช่ skill ทั้งจอนะ แต่ว่าจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อเป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ แต่ว่าก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ โอเคโทชิโร่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมตัวต่อมาคือเนมหรือว่าเนมูนะก็จะเป็นตัวละครในเผ่ายมทูตนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครสีแดงสายตี skill นะครับ ค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง นะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับสำหรับค่าพลังเริ่มต้นนะ killer คือ Hollow ส่วน skill link คือลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ รูปแบบการโจมตีเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นตัวละครตีใกล้แล้วก็ไม่มีการโจมโจมตีไหนเลยนะที่ติดสถานะนะครับ แล้วก็ ulti เนี่ยมีเกิดใหม่ด้วยนะครับส่วน ability ก็เป็นเซตพื้นฐานเช่นกันนะครับ คือเซตยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะ ต่อมาคือการกันแช่แข็งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี long reach มาให้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาคือการเพิ่มขอบเขตการโจมตีนะครับ skill นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีเพิ่มฮิตการโจมตี skill บวกหนึ่ง แล้วก็ Sprinter บวกสอง นะครับ ส่วนใน arena เนี่ยเมื่อถึงเวลห้าจะมีการกันอ่อนแรงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เวลสิบก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาคือ Arena Trait มี สอง อย่างนะครับ คือการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกค่าพลังกดดามิยานะครับ บวก เก้าสิบ นะ เนมหรือว่าเนมูตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอเล่นได้นะครับอ่า ability มันค่อนข้างจะ เป็นพื้นฐานเลยนะ ก็สามารถใช้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ รวมถึงมีการการแช่แข็งให้ด้วยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ บวกกับ Long Reach กับ Havoc เนี่ยมันมันค่อนข้างจะดีนะ คือการเพิ่มขอบเขตการโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขอบเขตการโจมตี skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคนะ แล้วก็ Sprinter บวกสองนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเนมว่าเนมูก็เป็นประมาณนี้นะครับ ใครได้ไปก็ ปั้นทำเพชรหรือว่าจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ เป็นสีแดงคิวฮอลโลที่ใช้ประโยชน์ได้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ โอเคครับผมมาต่อที่ตัวละครหน้าตู้กันแล้วกันนะ ตัวละครหน้าตู้ของเรา สาม ตัวนะครับ เริ่มที่ตัวแรกคือหน้าของแอสคินนะครับแอสคินก็เป็นเผ่าควินซี่เซอริเทอร์นะครับ เป็นตัวละครสีเขียวนะครับ สายตีธรรมดานะ ค่าพลังตีธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับ killer คือหน่วยศูนย์นะอ่าแล้วก็ skill link คือถึกขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนรูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้เลยครับผมอ่า ตีธรรมดานะครับ skill แรกแล้วก็ skill ที่สามเนี่ยเป็น skill ที่มีโอกาสให้ศัตรูเนี่ยติดพิษนะครับ skill ที่สองจะเป็น skill debuff ศัตรูนะครับแล้วก็ skill skill ขอไปครับ skill ท่าไม้ตายเนี่ยมีโอกาสให้ศัตรูเนี่ยตายทันทีนะครับแค่มีโอกาสนะ ส่วน ability นะครับผมมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึกขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันไฟช็อตกับกันพิษได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาคือการเพิ่มฮิตการโจมตีธรรมดานะครับบวกหนึ่งนะแล้วก็ Splinter บวกหนึ่งนะครับไม่ติดชะงักแล้วก็มี barrier start มาให้สิบชั้นนะครับก็เป็นตัวละคร พี วี พี นะครับตัวละครตัวนี้นะส่วนใน Arena นะครับตัวละครตัวนี้เมื่อถึงเวลห้าก็จะมีการเวลห้าก็จะเป็นการเพิ่ม เวลาในการติดสถานะนะครับให้กับตัวละครตัวนี้เนี่ยเมื่อใช้ตัวละครตัวนี้แล้วสมมติศัตรูติดพิษใช่ไหมก็จะติดเพิ่มไปอีกสองวินาทีนะครับตัวละครตัวนี้ก็อ่ะ skill ตัวนี้ก็จะทำงานประมาณนั้นนะครับส่วนเวลสิบก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดานะครับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ Arena Trait มีสองอย่างคือการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่าพลังโจมตีธรรมดานะครับบวกเก้าสิบนะโอเคตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละคร พี วี พี ที่ตก tier ไปแล้วนะครับแต่ว่า ยังพอใช้ได้ไหมผมว่าก็ยังพอใช้ได้นะใครที่ยังไม่มีตัวละคร พี วี พี เนี่ยก็สามารถเอาไปยืนพื้นก่อนได้นะครับตัวละครตัวนี้นะ เอ่อมันเป็นตัวละครที่เอามาแก้ทางทางด้านของ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางด้านของอิจิเบกับเอ่อนอยโทรานะเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันกันไฟช็อตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือการนอยโทราได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ชนะอิจิเบในเรื่องของสีด้วยนะครับแล้วก็คิลเลอร์ก็ชนะอิจิเบนะก็ เป็นตัวละครที่อาจจะเก่าสักหน่อยนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัวละคร พี วี พี สักตัวหนึ่งเลยเนี่ยผมว่าใช้แอสคินไปยืนพื้นก่อนก็สามารถไต่ rank ได้ประมาณถึงประมาณ rank หก rank ห้าน่าจะพอไหวอยู่นะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแอสคินนะโอเคมาต่อที่แบมเบียต้านะครับแบมเบียต้าเนี่ยเป็นตัวละครเผ่าควินซี่สลิเทอร์นะครับเป็นตัวละครสีน้ำเงินนะสายตี skill นะครับค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดอ่าขอไปครับแปดร้อยสองนะครับก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะครับส่วน killer เนี่ยคือยมทูตนะครับ skill link คือลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับรูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นตัวละครที่ทุกการโจมตีเนี่ยมีโอกาสให้ศัตรูเนี่ยติดเผาไหม้นะครับส่วน รูปแบบการโจมตีเนี่ยเป็นตัวละครตีไกลนะครับแล้วก็ ulti เนี่ยเผาไหม้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ability ก็เป็นเซตพื้นฐานเลยนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นั่นเองนะต่อมานะครับคือการเพิ่มขอบเขตการโจมตี skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ skill นี้นะต่อมาคือการเพิ่มฮิตการโจมตี skill บวกหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาในการติดเผาไหม้เนี่ยสองวินาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคือ skill เพิ่ม damage เพิ่มเติมให้กับศัตรูที่ติดเผาไหม้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Splinter บวกหนึ่งนะครับใน Arena เนี่ยเมื่อถึงเวลห้าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เวลสิบเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Arena Trait มีสองอย่างคือการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่าพลังโฟกัส สามสิบ นั่นเองนะครับ โอเคแบมเบียต้าก็เป็นตัวละคร พี วี อี ที่ ผมจัดให้อยู่ประมาณ tier A ได้เลยนะ B บวกถึง A ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า skill มันค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็คือมันเป็นตัวละครที่ไม่ต้องพุ่งเข้าไปหาเข้าไปหาศัตรูนะครับ ก็จะลดความเสี่ยงให้เราไปได้นะครับ แล้วก็ skill ค่อนข้างจะใช้ง่ายนะครับ ability ก็ถือว่าเป็นเซตพื้นฐานเลยนะ ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ เนี่ยนะครับ แล้วก็ Killer ก็ใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแบมเบียต้านะ โอเคครับผมตัวต่อมาคือหน้าของแคนดิสนะแคนดิสเนี่ยเป็นตัวละครเผ่า Quincy Slither เช่นกันนะครับ เป็นตัวละครสีส้มสายตี skill ค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ Killer คืออารันคา แล้วก็ skill link คือลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนรูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทุกการโจมตีเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดไฟช็อตนะครับ ulti เนี่ยติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ส่วน ability ก็เป็นเซตพื้นฐานเลยนะครับซื้อเซต ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะ ต่อมาคือมีการเพิ่มขอบเขตการโจมตี skill ด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เพิ่มฮิตการโจมตี skill บวกหนึ่ง แล้วก็เวลาในการติดไฟช็อตเนี่ยห้านาทีนะครับ แล้วก็เมื่อใช้ท่าไม้ตายเนี่ยจะทำการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงด้วยนะครับ มี Sprinter มาให้บวกสองนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะ ส่วนใน arena นะครับ ตัวละครตัวนี้เมื่อถึงเลเวลห้าจะมีการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก สิบเปอร์เซ็นต์เวลสิบเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ arena trait มี สอง อย่างด้วยกัน คือการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกค่าพลังโฟกัส สามสิบ นั่นเองนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็ถือเป็นตัวละครที่ใช้ประโยชน์ได้อยู่นะ แล้วก็ค่อนข้างจะผมว่า skill มันเล่นง่ายนะครับ ตัวละครตัวนี้พอๆกับแบมเบียต้าเลย แต่ว่ามี skill พุ่งนะครับ ตัวละครตัวนี้รู้สึกว่า skill แรกจะเป็น skill พุ่งนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับแบมเบียต้าก็เป็นตัวละครสีส้มคิวอารันคา tier บนๆเช่นกันนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็ใครได้ไปก็สามารถปั้นแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ โอเคครับผมจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการบอกข้อมูลของ สาม ตัวละครขออภัยครับ ตัวละครในตู้ Slither Summon นะครับ ก็ ขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ เป็นตู้ที่ ใครยังไม่มีตัวละครในตู้เลยสักตัวเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้กดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ไปแล้วคุณไม่ใช้อย่างน้อยก็เอาไปทำเพชรได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครในตู้ หลายตัวแล้วเนี่ย ผมก็แนะนำว่าจะข้ามก็ได้นะ เพราะว่า มันเป็นตู้ที่ ตัวละครในตู้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยจะได้หมดแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่อาจจะ มีบางตัวที่เก่ามากถึงเก่าน้อยถึงเก่าปานกลางอะไรเงี้ยนะครับ มันมันบางคนอาจจะได้แล้วก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ผมแนะนำแนะนำว่าให้กดนะ เพราะว่าดูจากตู้กลางเดือนน่าจะเป็นตู้พรีเมียมธรรมดาเนี่ยผมว่าเอาเพชรมากดตู้นี้น่าจะดีกว่านะครับนะ ก็สามตัวละครหน้าตู้ก็ใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าแอสคินเนี่ยอาจจะ ตกยุคไปแล้วก็ได้นะเพราะว่าเป็นตัวละคร พี วี พี ตัวเก่าแล้วนะครับแต่ว่าสองตัวละครสาวๆเนี่ยอย่างเบมเบต้ากับแคนดิสเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับในการลงดันธรรมดานะนะครับส่วนตัวละครหลังตู้หลายตัวเนี่ยผมว่าถึงมันจะเก่าเนี่ยแต่ว่าก็อาจจะยังพอใช้ประโยชน์ได้นะครับอย่างเช่นน้องยาจิรุเนี่ยก็ถ้าใครยังไม่มีก็เอาไปปั้นทำเพชรแล้วก็เอาไปลง guild quest บางสัปดาห์ได้นะครับส่วนเคนปาจิสองตัวนี้นะครับผมว่าก็เป้าเนื้อนะเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่มีตัวละคร พี วี พี เนี่ยก็เอาไปลงได้นะแต่ว่าอาจจะสู้ตัวละครที่ออกมาใหม่ๆไม่ได้แล้วนะครับส่วนเคนปาจิเนี่ยมันเป็นตัวละครที่รอทำดาวแดงอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าถ้าเอาเป็นถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นในยุคนี้ผมว่ามันมันค่อนข้างจะเล่นยากแล้วนะครับส่วนสามตัวละครถัดเซตถัดมาเนี่ยมันก็เป็นสามตัวละครที่อาจจะไม่ได้สุดนะครับแต่ว่าก็ยังพอเล่นได้นะสามตัวละครนี้นะครับผมขอนิยามมันประมาณนั้นแล้วกันนะคืออาจจะไม่ได้สุดแบบพวกตัวละครออกมาใหม่ๆนะครับแต่ว่าก็ยังพอเล่นได้นะครับส่วนสามตัวละครหน้าตู้เนี่ยสองตัวละครคือตัวละคร พี วี อี ที่ยังพอเล่นได้นะครับคือแคนดิสกับแบมเบียต้านะแต่ว่าแอสคินเนี่ยเป็นตัวละคร พี วี พี ที่อาจจะตกยุคไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะก็เป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับสำหรับตู้นี้นะใครจะกดก็ตามนี้เลยนะครับข้อมูลที่ผมบอกไปนะก็จะมาวันที่สิบสามนะครับเวลาบ่ายสองสิ้นสุดวันที่ยี่สิบนะครับเวลาบ่ายโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับก็ใครจะกดก็เตรียมเพชรเอาไว้ได้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะนะครับสำหรับตู้ตู้นี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับเอาข้อมูลของตู้นี้มาฝากกันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ